ปัจจุบันนะฮะคนอารมณ์รุนแรงใจร้อนกันเอะอะก็ระเบิดใช้กำลังกันบางคนสัมภาษณ์นักข่าวอยู่ยังโดนต่อยเลย และทีนี้ผลมันแตกต่างยังไงการที่ถูกต่อยแล้วเราจะไปฟ้องเรียกค่าเสียหายจะอ้างเหตุบันดาลโทสะอ้างเหตุป้องกันตัว นั่นก็คือถ้าเกิดกรณีเราถูกเขาทำร้ายฝ่ายเดียวเราสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้ฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 295 หรือกรณีบาดเจ็บสาหัสเราก็สามารถฟ้อง ดำเนินคดีได้ตามมาตรา 297 ซึ่งมีโทษหนักขึ้นอีกแต่ถ้ากรณีว่าคุณสมัครใจทะเลาะวิวาท ผลทางกฎหมายจะแตกต่างกันนะฮะนั่นคือคุณจะถูกดำเนินคดีทั้งสองฝ่ายฐานข้อหา ทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกันผู้เสียหายคือหลวงนะฮะถูกจับดำเนินคดีทั้งสองฝ่าย นอกจากนั้นถ้าเกิดว่ากรณีรับฟังได้ว่าเป็นการสมัครใจทะเลาะวิวาทการที่คุณจะอ้างเหตุบันดาลโทสะว่าเขามาทำร้ายคุณก่อนคุณจึงบันดาลโทสะอ้างไม่ได้อ้างเหตุป้องกันเนื่องจากว่าถูกเขาข่มเหงด้วยเหตุไม่เป็นธรรมจึงกระทำต่อผู้ข่มเหงอ้างไม่ได้ที่หนักเข้าไปที่สุดนะฮะถือว่าการที่ถูกเขาทำร้ายโดยที่เราเองก็เป็นการสมัครใจทะเลาะวิวาทด้วยทางกฎหมายจะถือว่าไม่ได้เป็นการละเมิด อันจะทำให้ผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยไปฟ้องเรียกค่าเสียหายจากคนที่ทำได้นะฮะซึ่งตรงนี้ผลจะแตกต่างกันทันที แล้วแบบไหนล่ะครับถึงจะเฮ้ยทะเลาะวิวาทเฮ้ย สมัครใจเฮ้ยไม่ได้สมัครใจ ตรงนี้สิน่าคิดนะครับ ในส่วนของการสมัครใจทะเลาะวิวาทถ้าเราศึกษาจากแนวคำตัดสินของศาลฎีกาดีๆแล้วนะครับก็จะมีหลายจุดหลายประเด็นที่ศาลท่านมองนะฮะ ยกตัวอย่างง่ายๆการที่สมัครใจทะเลาะวิวาทคือ1คุณเป็นฝ่ายหาเรื่องก่อนนะฮะไปด่าเขาไปกวนเขาไป เอาอะไรไปเฟี้ยงไปโยนใส่เขานั่นคือคุณเป็นผู้ก่อเหตุ จะถือว่าคุณมีส่วนในการสมัครใจทะเลาะวิวาททันทีนะฮะศาลจะมอง2ก็คือการทะเลาะโต้เถียง นะฮะคุณด่ามาฉันด่าไปฉันด่ามาคุณด่าไปด่าไปด่ากลับจึงเป็นเหตุทะเลาะโต้เถียงกันและนำมาสู่การลงมือทำร้ายกัน เมื่อถูกจับไปตำรวจเขาจะแจ้งทั้งสองฝ่ายเลยสมัครใจทะเลาะวิวาทนะฮะต้องรับผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 295 ทั้งสองฝ่าย นอกจากนี้นะฮะการที่ว่า คุณถูกเขาด่าหรือถูกเขาท้าทายนะฮะแล้วคุณมีการเดินเข้าไปหาเขาตามคำท้าทายโดยลักษณะคุณไปพร้อมกับมีอาวุธสมัครใจพร้อมที่จะทำร้ายกันนะตรงนี้ก็ต้องถือว่าทางกฎหมายจะมองว่าคุณสมัครใจที่จะเข้าไปเสี่ยงภัยเสียสิทธิ์ในการที่จะเข้าทำร้ายกันเขาก็จะมองเป็นการสมัครใจทะเลาะวิวาททันที นอกจากนี้นะฮะในกรณีว่าเขามีการขับรถปาดหน้าแล้วคุณก็มีการขับไล่กันไปขับไล่กันมาปาดกันไปปาดกันมาตรงนี้ก็ต้องถือว่าคุณสมัครใจในการก่อเรื่องก่อเหตุ คือหาเรื่องที่จะทะเลาะกันต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันนะฮะถือเป็นส่วนหนึ่งของการสมัครใจทะเลาะวิวาท นอกจากนี้การที่เราเป็นฝ่ายที่สร้างเหตุขึ้นนะฮะอย่างเช่นเราโยนของใส่เขาต่อยเขาก่อนหรือว่าขับรถปาดหน้าเขาก่อนหรือไปด่าพ่อด่าแม่เขาก่อนเหล่านี้ล้วนเป็นการสมัครใจทะเลาะวิวาท ซึ่งกฎหมายจะมองดูทั้งเจตนาคือร่วมแรงร่วมใจนะฮะร่วมแรงก็คือคุณต่อยมาฉันต่อยไปร่วมใจก็คือฉันด่ามาคุณด่าไปด่าไปด่ากลับสองฝ่ายจึงสมัครใจในการที่จะเข้าทำร้ายซึ่งกันและกันซึ่งกฎหมายจะลงโทษทั้งสองฝ่ายในฐานทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกัน ในเรื่องนี้นะครับมีฎีกาวางแนวไว้นะตามคำพิพากษาฎีกาที่ 8347/2554 ก่อนเกิดเหตุผู้เสียหายมีเรื่องทะเลาะโต้เถียงกับจำเลยซึ่งนั่งดื่มสุราอยู่ที่ร้านใกล้ที่เกิดเหตุจึงเชื่อว่าเป็นสาเหตุให้จำเลยไม่พอใจผู้เสียหายเป็นอย่างมากในวันเกิดเหตุเมื่อผู้เสียหายออกจากร้านไปแล้วผู้เสียหายร้องตะโกนท้าทายจำเลยให้ออกไปจะฟันคอให้ขาดจำเลยจึงรีบวิ่งเข้าไปหาผู้เสียหายถือได้ว่าจำเลยสมัครใจเข้าวิวาทและต่อสู้กับผู้เสียหายและเป็นการกระทำที่จำเลยเข้าสู้ภัยทั้งที่ยังไม่มีพยานอันตรายมาถึงตน จึงเป็นการ สมัครใจเข้าทะเลาะวิวาทและต่อสู้กับผู้เสียหายและเป็นการกระทำที่จำเลยเข้าสู้ภัยทั้งที่ยังไม่มีพยานอันตรายถึงตนจึงเป็นการกระทำโดยที่ไม่มีกฎหมายให้อำนาจไว้แม้ผู้เสียหายจะทำร้ายจำเลยก่อนก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขณะที่จำเลยกับผู้เสียหายสมัครใจวิวาทกันดังนั้นจำเลยจึงไม่อาจที่จะอ้างสิทธิป้องกันได้ตามกฎหมายและแม้จำเลยจะมีความไม่พอใจผู้เสียหายเป็นอย่างมากแต่เมื่อจำเลยสมัครใจที่จะต่อสู้กับผู้เสียหายเอง ก็ไม่อาจถือได้ว่าจำเลยถูกข่มเหงอย่างร้ายแรงด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรม ดังนั้นถ้าฟังได้ว่าคุณสมัครใจทะเลาะวิวาทกับฝ่ายตรงข้ามทางกฎหมายก็จะถือว่าคุณไม่สามารถอ้างเหตุป้องกันตัวได้ไม่สามารถอ้างบันดาลโทสะได้และที่สำคัญไม่สามารถฟ้องเรียกค่าเสียหายใดๆจากคู่กรณีได้ซึ่งมีแนวคำฎีกาที่ 10294/2546 การสมัครใจทะเลาะวิวาทคือการที่แต่ละฝ่ายสมัครใจที่จะเข้าเสี่ยงภัยเสียสิทธิ์และยอมรับผลที่เกิดขึ้น นะจึงไม่เป็นการกระทำละเมิดซึ่งผู้เสียหายจึงไม่มีสิทธิ์ที่จะฟ้องเรียกค่าเสียหายในส่วนนี้ได้